ทางจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการรณรงค์นะคะประชาสัมพันธ์การป้องกันแก้ไขไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่บริหารจัดการพิเศษก็คือเขตของอำเภอแม่ออนอำเภอสันกำแพงนะคะ ซึ่งทั้งนี้เองค่ะก็เป็นการบูรณาการทุกภาคส่วนนะคะที่ร่วมกันในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับอำเภอสันกำแพงและก็อำเภอแม่ออนนั้นเป็น2ใน8พื้นที่บริหารจัดการพิเศษของจังหวัดเชียงใหม่นะคะด้วยเหตุมักจะเกิดไฟไหม้ที่ซ้ำซากในพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอนั่นเองนอกจากนี้ค่ะอำเภอแม่ออนยังมีแนวเขตติดต่อกับหลายพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงนะคะจึงได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างอำเภอแม่ออนอำเภอสันกำแพงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะอำเภอบ้านธิอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนแล้วก็อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางด้วยรวม6อำเภอ3จังหวัดค่ะเพื่อที่จะบูรณาการร่วมกันในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 แบบไร้รอยต่อนะคะตามเจตนารมณ์ของทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งเมื่อวานนี้นะคะหลายภาคส่วนได้ร่วมกันทำแนวกันไฟในพื้นที่หมู่ที่ 1-8 ตำบลบ้านสหกรณ์อำเภอแม่ออนระยะทาง4กิโลเมตรด้วยกันแล้วก็พื้นที่หมู่ที่2หมู่ที่10นะคะตำบลร้องวัวแดงหมู่ที่1หมู่ที่6หมู่ที่8ตำบลห้วยทรายอำเภอสันกำแพงระยะทาง4กิโลเมตรด้วยกันค่ะโดยที่มีการบริหารจัดการเชื้อเพลิงผ่านระบบไฟดีเพื่อที่จะควบคุมการเผาในแต่ละพื้นที่ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือในปีนี้นะคะได้มีการเริ่มเตรียมการเร็วกว่าปีที่ผ่านมาด้วยทั้งยังมีการบูรณาการความร่วมมือทั้ง3จังหวัดใกล้เคียงก็คือลำพูนลำปางแล้วก็แม่ฮ่องสอนด้วยนะคะเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหาแบบไร้รอยต่อนั่นเองประกอบกับมีการเตรียมความพร้อมของกำลังพลเจ้าหน้าที่รวมถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะก็เชื่อว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาได้อย่างครอบคลุมและเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะอย่างไรก็ตามเรายังคงเน้นย้ำในภาคประชาชนนะคะเป็นภาคที่สำคัญที่จะร่วมกันในการที่จะแก้ปัญหาค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กแล้วก็ยังเรื่องของไฟป่าด้วยที่เกิดขึ้นนะคะฝากไว้ด้วยค่ะยังคงเป็นปัญหาสำคัญที่เราจะต้องก้าวผ่านไปให้ได้นะคะ